เปิดคลิปมาวันนี้พี่น้องเอ้ยลมอู้อยู่เนาะ อยู่ทางทงไห้ทงหน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ พาลงมาทางทงไห้ทงหน้าพี่เด้อมื้อนี้เด้อเนาะ ก่อนอื่นกัน สบายดีป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป้าใหญ่อีกแล้วพวกน้องเอ้ยลมลมเท่านี้ก็ได้ มาทางทงไห้ทงหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ พามาหาอยู่หากินก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ ถ่ายทำบรรยากาศตั้งแต่อยู่เฮือนอยู่ซันตลอดเนาะ มาวันนี้พาไปหาหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปกับน้องซิมน้องพิมน้องเตอร์พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องเตอร์ก็ไปน้ำเพราะว่าแม่เพิ่นไปส่งน้องต้า โรงเรียนแต่เช้าก็ยังไม่ได้มาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่เลิกโรงเรียนมา ตอนเช้าพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยพากันมา ทางทุ่งทางท่าพี่น้องเอ้ย มาหาหน่อไม้เมื่อแกงเที่ยงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่แหละพี่น้องเอ้ย ก่อนหน่อไม้แห้งแห้งจักสิมีบ่มี กำลังย่างไปพี่น้องเอ้ยยังยังบ่ทันฮอด ไปทางห้วยทางห้องพุ่นแหละ ไป มีแดดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า ลมคือเก่า สี่มือหามือผ่านมาได้เนาะมีแต่ลม ลมหนาว หน้าแหมแก้มใหม่ไปเลยพี่น้องเอ้ย ยามหนาว เดี๋ยวเราปรับกล้องก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะกล้องหน้าให้ไปทางหน้าก่อนพี่น้องเอ้ย ปรับหาทางนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
บอกพี่นะ
มาฮอดก่อนไม้พอดีพี่น้องเอ้ย อ่าใส่ไปทางไหนหนึ่งมาหาพี่ได้หาหน่อไม้
ก็ได้ ไปดีพี่น้อง
สบายดี
ไปหาน้ำผุน
มาหาหน่อไม้ เมื่อแกงเที่ยง
ไปหาพูดน้ำเบอร์ค่ะ
เฮ้มาหา มากับน้องคิมน้องชิมพี่น้องเอ้ยเนาะไอ้ไอเตอร์ไปทางไหนเลย
เฮ้ยได้ทำไม
โอ้มาหาหน่อไม้
ได้ทำไม
นี่หน่อไม้อ๋อมีอยู่ได้น่ะ
ไปที่ทำไมอ่ะแม่
มาหักอยู่คลิป
น่ะ
เนาะคิมกับเห็นเท่าหน่อไม้
อันนี้เนี่ยกับซีซีบอก
อ่ะน้องซีโบ
นี่
อ่ะ
เอาเสียงซ้ำมานะแม่ถือ
อ่ะเธอเธอเธอขับเอาสิ
หาหน่อไม้ยามแรงพี่น้องเอ้ยเนาะจักสิมีหรือบ่มีแหละ จักสิพ่อแกงหรือบ่แหละ
แม่แล้วก็ไปหาน้ำพุนำ
หักเอาได้เลยคิม
ไปเถอะ
แม่งสิบ่ถึง
มือยาวอยู่ก็ ใช่ไหม
อันนั้นไม่สิหักมาจับกล้องให้แม่นี่น่ะ
โอเค
โอ้ยเอาพี่ก่อน
เห็นปะ
เป็นน้ำน้ำลายใช่
นี่
ได้ได้
ได้แล้ว
โอเค
ได้สำเนี้ย
<laughs>
อ่ะเอา
แม่นบ่ตัวนั้นน่ะพี่ ผมมีไม้ขอหาตัดไม้ขออยู่พี่
ฮะได้ได้ไหม เอาไม่นี่เอาไม่นี่ไหมไม่สิ
ตัดไม้ขอก็อันไหน
ไม่ใช่ค่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ ชอบเอาไม่ใช่
เอาหาแล้วไหนไหนที่มาก็ลงมาอยู่ตัว
ผู้อยู่เทิงผู้
เนาะ เนี่ย เอา
หมอเข้มสูงกว่าแม่ล่ะ
อะ ถึงพ่อแม่ปะ ถึงแล้ว
หักอะไรบ้างเนี่ย
เจ้าไปหาทางไหน
พูดกับปูพูดพางเป็นบ้า เติมมันยังไม่ได้นี่เลยไม่ใช่ก็ได้
หาคนกับปูป่ะ หาแม่ไหน ฮะ เด็ก อันเดียวมึงอยู่
ใช่
อันนี้นะ เป็นตัวนี้แบบนี้
เฮ้ยมันก็ถึง
เป็นกระทั่ง
อ่ะเบอร์นะสิแม่ใส่กระตาก
ต่อมาก็มีน้ำมึงนี่ น้ำเต็มอยู่
เนี่ย
ก็เลย
น้ำไม่บ่เดี๋ยวแม่ไปหาตัดไม้กันนั่นก็ไม้เกาะมันก็
หามันอยู่ อืม
ดูดู
แม่มื้อนี้เพิ่นให้อ่านได้
อ่านยัง
ก็เออ
อ่าน อ่านบท อย่างว่าเพิ่นสอบเสัง
เอ้า สบายมันจะคิดก่อน
ฮะ
สอบเสัง
ก็ได้ละเด้อ เฮ้ยเอาเอานั่นมา
บทสอบเซ็ง
อือฮึ วิชาภาษาลาว มา
ใครพูดมันดังนะ โอ้ยเฮ้ย หมดก็เอาไม้ก่อน
โอ้ แม่เอาเห็นหน่อไม้ได้อันหนึ่ง
เฮ้ย
พุ่น ดูพุ่นพุ่น นั่นดูพุ่น
มันมีขอเดี๋ยวไอ้คิดไปตัดใหม่ก่อน
เชฟถ้าจะมาเกี่ยวนี่เด้อเฮ้ยเราเดี๋ยวกันโลกไปเอาก็ได้
โอ้ยแม่นอ่อนนะ
ได้บ่
แม่นอ่อนนะ
ไหน นั่นแม่ทั้งหัวเขาน่ะน่ะน่ะ
ไม่นี่เพิ่นไงอ้อมพัวเพิ่นแล้ว
อ้าวแต่ตัดเอานี่บ่นำ
ชี้ไปหาอยู่หน่อไม้นั่นน่ะ
ฮะ
หน่อไม้พี่สองอันเลย
ใส่
ลงมาทางห้วยบาดนี่พี่น้องเอ้ย
ตัวยังไง
น้องชิมเพิ่นเอิ้นลงมาห้วยหาไม้เห็นหน่อไม้เพิ่นน่ะป้าตะ
เด้นะ
เห็นบ่มีบ่
เด้น้ำหันอ่ะนั่นนั่นนั่นน่ะ
ใส่
อันเด้อยู่ทางในพุ่น
อุ้ยหมุนกระหกแท้โดนะ
คือหอบไปเอาได้
เอาซะ
ครับแต่มันบ่ หมุนกระหกแท้
เออหาที่เอา
ที่แล้ววะเดี๋ยวนั่นหรอไม่
อันเด้นะ
อย่าหมุนเข้าหกลูก
ฮะ
ออกมาออกมา
โอเค เอา แม่ยัง
นั่นนั่นแม่ว่าอยู่มันบ่ให้หมุนเขาหมุนเขาออกมาบ่ได้บาทนี่
ฮะ เดี๋ยวมา
น้ำสิเกาะหน้าแตะก้นแหละ เออบ่ถึงก็เอาซ้ำมันถึงนั่นแหละ เอาได้ไหมลูกเอาได้บ่กินนี่
ไหน
ตัวแม่เกาะลงมากินนี่แหละ
เอ้ยยังไง
มันไม่ถูก
เห็นบ่
เห็นอยู่
นั่นเดียว
กระดาษ
แม่อันเดียวเอา
ทำมาอาชีพเราจะไปเอาอีกตัวนึงกันเห็น
นี่จะว่าเห็ดตลอดไปไปมันเบ็ดบอลมันนี่นะ
แม่อย่าเพิ่งเอาเห็นเอาเห็นน้ำมันนะหาเบอร์
เฮ้ย
เสือเฮา มีอยู่ ป้ามาพี่เอาก้อนเอาไม้ก้อน
อ่ะไอเตอร์ก็เห็นนะ
ลงมาลงมา
พี่
ลงมา
หลอกอะ
จับ
แค่เมื่อกี้ทีน่ะที่เห็นอยู่
นี่ก็
นี่นะมันอยู่ห้องคุณ
มันเกาะหัวเนี่ย
เห็นแล้วไหม
ล้มเลยลูก
เออนั่นแหละ เฮ้ยบ่แม่ตรงนั้น อะไร
เอ้า
นี่กันนี่ เอา มันอยู่ห้องอ่ะแม่ อันนั้นน่ะไม่แหนงแหนงแหนงแน่ฮะแหนง
อือหือ ทำไมไฟบ้านอ่ะ
โอ้
นี่แบบยังไงนะ
ว้า มันมีอีกว่านั่นน่ะแม่ก็
อ่อนครับ
โอ้ยเย็น
มันนี่ ตรา น้องไม้ง่ายเลย ใช้เย็นคอดิเอาอยู่ตรงนี้เอ้ย เย็นจัก
จะไปหาทางไหนเนี่ยเฮ้ยทีมไม่ขอพี่มาทีม มันนี่ก็คือ
เด้
นี่มันบ่ถึง
แม่เขาเห็นอยู่ได้
มันบ่ถึง
ลองได้
เห็นว่าที่เขา
อู้ล้มแท้นี่
โอ้ยแม่ไม่
ล้มครับ
เห็นแม่ แม่เห็นหรือไม่
เอามา
ชิมอ่ะ
เอา
เอ้ย
นี่อยู่แดงมัน เอาไหมเอาเอาเอา
แม่โอ้หลายสัตว์แม่ อู้แม่พี่น้อง
นี่อยู่แดงมัน
แม่กันเลยจ้ะ ใช้ เห็นอยู่นะเมื่อกี้นี่นะ
เห็นบ่ไอ้เตอ
เห็นนี่ เอาไปได้อยู่
เอาไปได้
โอ้
อ่า
โอ้ มีคนโทษหน่อยโทษ
อืมอย่าเฮ็ดที่
อย่างนี้นี่เห็นแล้วเห็นแล้วชุด
มีแต่คนเห็นน้ำไม้นะ
จะเห็นตลอด
เห็นพิม เฮ้ย ลูกเห็นนี่นี่คืออันนี้
เห็นทำไมบ่
โดย
เอาแม่
เขาเอาบ่เทิงอ่ะ มันบ่เทิง
อืมมีเสียมอยู่ในมือยังเอามาถึง
เอาก็มันแบบซักยากนะ จะเห็นบ่คิม เห็นบ่ มันอยู่ตรงทรงนี่ได้ทีนี่นี่
ใช่
อันนี้
ใช่น่ะ
นี่ไง นี่
อ๋อเห็น
มันเป็นน้ำง่ายๆง่ายๆฮะ
อ้าวเตอร์ใช่ป่ะ สีจ้ำอยู่
ไอเตอร์ประพันธ์อ่ะ
สีจ้ำอยู่สีกอไม้บุ้มอยู่
ขึ้นบ่ได้มันเด้
น้ำมันไหล
เขาบอกแม่ตัวชื่ออย่านางมาเด้อเตอเด้อมาไปแกง ไม่เด้อ
คนที่ซื้อหาทำไมได้ก่อน
ได้อยู่ดอกมาเห็นมือ เด็ดเด็ดเด็ด
เออเมื่อย บังบัง
ไม่ขึ้นได้ละ
อยู่ที่
ใช้ทำไมอัน
พี่พี่พี่อยู่นี่อยู่นี่นี่นะ
เอ๊ะเบิดเออเออ
อันที่กันบอกในคลิปนี่นี่นี่
เจ็บ
นี่
เห็นใช่หรอ
เออแม่จะเอามาไป
เอาไปโดนเหรอ
อืมสีบุ้มบุ้มอยู่
แล้วคือทำไมหา
อืมมามก็ส่ง
จะน้ำ น้ำเกาะแข็งแตะแข็งลาย ต้องเติม
ของแซ่บต้องแลกมาด้วยบาดแผลนะ
บัวแต่แก้มแต่แม่แก้มเขากระแตะคือกัน
แก้มแตะ
แต่อยู่บนต้นสามชั้น
กระแตะแล้วเฮ็ดได้
เกมอยู่บนต้นสามสิบชั้น
เฮ็ด อืมอีแม่บัตรเดียว
มีบอกคนบอกนะ มีบอก
แม่
นี่สิบตัวนั้นกันเนาะ
เฮ้ยเห็นไง
จับเอา
ว่าจะแม่นตาดีแล้ว แต่ละคน
นักเรียนไม่ได้คนตาดี
มารวมข่อยได้หนึ่ง
แม่ป้าไปหากออื่นป้าไปนี่ป้า
เอ้ายังหาอยู่กันเนาะ
มันบดเดี๋ยวนะ
อ้าขูดตีนเลือดจนออกเลย
อ่า
<laughs> น้ำขูด
พูดถึงนะ
น้ำขูดตีนเลือดจนออก
นี่ไปนี่ก่อน
อ่ะเอาใส่ใส่
ทัดเอาก่อน
ไปกิน
อือฮึ ห้างเอาตัวแข็งมันออกไป
อันนี้มันหยาบไอ้คือมันไม่ได้แข็ง เห็นป่ะแม่
มาได้บ่แม่นเพิ่นเอาแล้วปะ
ลายได้กองนี่กะ เอาแล้ว
ยังยัง
คนก็มาหากันได้
ยามแลงมันบ่ค่อยมี ถ้ายามนั่นนี่โอ้ เฮามาหาตลอดเลยล่ะ
ยามแดงก็มีอยู่ซ้ำนี่เด้
หากำห้ากิน แม่แต่แมง
มาบ่ลูกแม่สิฮัก
แต่น้ำลายไผบ้าน
ไงเตออู้อู้อยู่ บ่แม่สิฮักเอา
<laughs>
เฮ้ยได้หลายเติบเลยได้นี่
ไหนนะ
อยู่พ่อแกงไหม
ยังบ่พอแล้วหาได้หลายเติบอยู่
<laughs>
อ่า
เออเออ
น่ะ เอาเสื้อผ้าหั่นน่ะ
น้ำไม่เตอร์เนี่ย
แม่นบ่
เห็นดอก
เสื้อผ้าเฮียนะ
ได้อยู่
ได้หน่อไม้บัดผ้าเฮียนะ
อืมนอนใหญ่อันหนึ่ง
ได้หลายเติบเลย มันไงอันนึง
อันเดียว <laughs> น้อยๆแน่ๆไป
อืมนะมันมันยามแดงว่ะมันกะบ่มีแล้วทำไมไง กินแมงมันที่ได้มันจังแซ่บ
งามนะ
ป้าบุญมาหลายหง
อืม
ทำไมมาถึง
มาหงไม่เป็นเป็นคน
บ่ได้ก็บ่เอาก็ยะ
ไปไปคือน้ำไม่เต้าไปคิดก่อนคิด
แม่เขาบอกไปทางพี่ มา
อ้า
ขึ้นมา
ตัว
ทางไอ้เต้าใช้
โอ้
เด้อกูกลัวออกมาได้ไหม
แข่งขาแล้วเนาะโอ้
แข้งขาลายสิเนอะอยู่ แข้งขาลายเท่าไรยังไปหมุนก่อนไม่บาดนี่
เฮงบ่ใส่ส่งขายาวอีกเด้
ป้าบอกใส่เสื้อแขนยาวกะฮ้อนเพิ่นบ่
เนี่ย เตอะ สันว่าเฮ็ด
นี่บ่
เออนั่นแหละ
โอ้ย
ทุ่มเทสุดใจเลยเหรอ
ก็เพิ่งไปดู
เดี๋ยวหาหน่อไม้เนาะเตอะ
ผู้ป้าเห็นเนาะ
ทุ่มเทเนาะ
ผู้อันเดียวดึงอ่ะผู้
นี่เราบ่เข้าไปนี่เนาะป้าต้องเนี่ยเน้ำ
เฮ้ยเตอะ
พี่ขี้น้ำก็
อืมเนี่ยเต็มแขน <laughs> แขนลายชื่อ แขนขาลายเบิด
ทีนี้เราเห็นที
โอเค
น่ะ
ถ้าถ้าท่านเวลานะมันมันยาวกว่านะแต่หาเขาตัดไปก็น่าจะ
ใหญ่เติบแล้วเนาะ ไป
ใช่ผ่านอ่ะ
มือห้องเป็นคนสับ
ใช้ผ่านนะเตอะ
พิมพ์น้ำตีนนะ
น่ะท่านตีน
เออใช่นี่ดูอ่ะ ไปนี่ไปไปหาก่อนนั่นมัน
บ้าถือ
ไป
ถือ
เดินเดินเดิน
ไปหามา
เดินกันเลยทุกคน วันนี้เราจะพาไปหาหน่อไม้
ออกมาได้บ่เตอะ
เอาเฮ้ย
เอาใส่คุบดิ
มันจะเอาอีกเหรอ
ที่บอกว่าคุบ
อืม
เอาว่าก่อน
ไป
ก็คือเอาเปิดเพลงแบบเลย
เอา เปิดไปยาได้แล้วน้ำมันแล้วก็เปิด
ถ้าเปิดเพลงเลยแบบนี้ หาตัดเอาอันนี้
ก็
คืออย่าง
ก็ดีก็เดี๋ยวก็หาย
ใบตาลบ่แม่เพิ่นว่า
ไปน้อง
เอาไปเฮ็ดผัดวี
ทำไมหยิบยากลำบากจังวะทำไมแค่กอเดียวเอง
แม่ตอนเล็กน้อยเฮ็ดนะ ผัดวีเป็น
ลำบากจังวะ
สาวญี่ปุ่น
ป้าดักไม่กอเดียวหายอ่ะ
สาวญี่ปุ่น
ทีมมันนี่
ปุ่นปุ่นใช่
ลงมาน้ำ
ว้าเจ้าหนาม
ตูตู้เดี๋ยวไม่
อ่าเดี๋ยวมึงเด้อคันไม่เห็นบอกแม่ได้แม่จะจ่อเด้อ
แม่เห็นหน่อไม้ง่ายๆแต่ว่ามันตาย
โอเค
ฮะ
<laughs> ว้าพี่น้อง
ที่ก็เห็นกระเทนกระเทนเครือตะฮอ เครือตะฮอแต่ เห็น
ฮะ
กระเทนเครือตะฮอ
เฮ้ยจะพอพอ
แม่นบ่
เฮ็ดเห็ดบ่ปะนี่
แม่นบ่เครือตะฮอ
เฮ็ด
นี่เด้แดงมันนี่แหล้ว
อ่ะพี่เราสิใหญ่นะ
ว้าว เอา
แดงน้อยนั่นก็เอา
เห็ดคือคอยซุ่มเข้าไปได้คำผิดแบบตรงเนี้ย
เอา
ป้องเนี่ย
เฮียลมเถอะ
ล้ม
แม่เมื่อกี้นี่นะต้องส่งมือแล้วมันแองไปได้ที่เรา
มาฆ่าเฮียได้นางเลย
ก่อนน้ำใหม่จนสีสีติดถล่ม
มันเดิน คือคือ แม่ผมมันว่ามีคนจะมีหลาย
หาไม่หา มีอัน
เข้มพอเป็น
บริการ
หาทางไหนแล้ว
บริการน้อย
บริการมานำ
เปิดกัน
เขาหักก็ได้
ฮะ
อยู่ในเอ็นนะ
ไอเตอร์แล้วหามาน
ไม่ ไม่ก็
โอ้ย
นางก็ นางไง
มีปะชื่อหาเดียวก็
ที่มันมองตอนนอกไปทันที
โอ้แล้ว
อุ้ย
เออนะ
เรือ นี่ขนาดแม่ไม่จ้าขนาด
แต่เก่าก่อนเนี่ยมีตลอดเลย
แม่ไม่จ้า
เข้ามาหาเธอใดแต่ก่อนเนี่ยมี
แต่มันเน่า อ่ะ จะเน่าก็เน่า
ไปแล้วพาลงไปเบิ่ง
เอาพันขึ้นกันนะค่ะ
โอ้ยนี่น่ะแต่มันยังน้อยอยู่
ไหน
น้อยแบบน้อยอ่ะ
ไม่ได้กาลูก
อันนี้เท่าไหร่
ฮะ
อันนี้จะเอาอีกเหรอ
อันนี้
มันต้องมีต้องมีสักอัน
ไหนไหน นี่แหละเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเห็นไหม
เข้ม
ฮะ
หนึ่งสองสาม
ปล่อยให้มันใหญ่หน่อยก็ได้
เดี๋ยวเอาเอา
อย่าออกมาถอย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 
ตาย
แอมเผือ
อ้าวก็ ก็ก็ก็ว่า เออ หน้าแดง
เออเออค่ะ
แดงอ้า ดีดส่งเป็นแมง
ใช่ไหม เน่งก่อนนะ
เครื่อง
ฮะ
เกือบใต้ตา
ระวังระวังตาบอดไปงั้นละ มาหาทำไมมือเดียวตาบอดเนาะ
ได้ค่ะอ่ะอ่ะ
อืม
เก่งแฮะ จะสามารถแฮะ
มีบ่คน
ปูอยู่ปูเลย ปูมันอยู่ฝ่าย
ทั้งพี่เลยค่ะ
ป้าว่ายังไม่ชม
โอ้มากับภาษาหมู่ เนาะ เฮ็ดเป็นยังไง
ฮะ หายังตู้น่ะ
เข้ม
ยังเป็นยังก็เอาเบิด
เข้ม
หาเขียด
เข้มเข้ม
เขียดก็หา
ได้บ่
ไล่น้อยนึง
ให้เบิ่งค่ะ
กระปูก็หาหอยก็หา
ปูอ้าหอยก็มี
เอาเบิดทีนี้
อืมได้อยู่หอยกะมันยังอันเขียดบ่น้ำของนี่
อืม
ว้าได้เขียดก็ได้เติบใช่เนาะกลางของผู้ อืมฮึ ดุมันแท้ตูบ่
บ่ดุเลย ฮะ
ดุได้จังหาได้เนาะ หาสะเขียดอยู่
ไปไกลมันมีแล้วมวย
แม่นะคะเขียด
ไป
มันหาเขียดตู้หาเขียด
ผู้หาเขียดผู้
หาเขียด
มันไหนสิพ่อหอยได้แบบนี้เนาะ
อืมพ่ออยู่ มันเหอะครับ
หาเมื่อขายบ่
ขายก็ขาย
หาซอยหากินให้ได้ติ
ไม่สบายนัก
เย็นเย็น
ขายตลาดนัดบืนได้หรอ
เย็นอยู่ลง
เออ
แม่ในตลาดนัดได้บืนนี่เนาะวันพฤหัส วันพฤหัสบืนนี่ขายตลาดนัดนี่
มันย่านสิไปไกล
<laughs> ตั้งดุตั้งมันนี่เดี๋ยวได้ไม่ตู้ได้
อยากไปแล้วอยู่เรือนกันนั่งนอนนอนไหล
เพื่อนกับเมื่อยอยู่ติ
นอนไหลกับเมื่อย
นอนหลายกับเมื่อยกันแล้วโอ้ยเนาะตั้ง
ป้าเด็กไม่เน่
แนวมาแต่สิได้กุกเกลี้ย
นอน
เท่าแล้วก็ยังบ่อยากอยู่ ต้องพักผ่อนบ่เป็นนี่เด้อ
เลย
ปูว่าแต่น่ะ
ปู กูก็เอาสิ
ขุดเอาว่ากระปูกะหรือว่า
ไปนี่
ขุดน้ำคุม
พ่อหูก็คุด
มันได้กระปูยามนี่กะ
แม่เห็นทั้งหมดแดงทั้งหมดแดง แม่มัน
ลูกมันไปดี บ่อยู่ซื่อๆฮะ
ไปก็บอกไปไกลไปนี่แหละ
ไปไกลแล้วมันหัก ตั้งว่าความดุไปนี่แหละ เขียดก็ไม่เขียดโม่ติ
เอาจะน้อยเขียดข้างนี้
เฮ็ด เขียดตั้งแต่อันขายยาวนะทุก เขียดเดืองบ่
เขียด เขียดตะอู
หึ เขียดหยังก็
เขียดจักเล็บหรือว่าเขียดตะอุด
เขียดตะอุด
เขียดตะอูดตะอูด
คือหยังเฮาก็บ่จักเคยได้ยิน เคยได้ยินเขียดตะอุด <laughs> อืมตั้งมันไปเด้ออัน บ่เจ็บหลังเจ็บแอวบ่พุด
โอ้อยู่
พอไปอยู่ติเบิดไปกะติ
หอยก็มีแต่หอยอันนี้
หอยเชอรี่บ่ หอยเชอรี่ได้หลายเนาะอันน้ำบ้านเฮานี่เนาะ
เอามันที่ว่า
หอยเชอรี่ก็กิน หอยเชอรี่กับหอยอันจุก แต่ก้าวเพิ่นก็ขุดน้ำนี่ได้นี่เห็นเพิ่นขุดอยู่ น้ำแจห่มม่วงนี่นะ
ก็ไม่ได้ ไปใช้ เราจะไม่
เพาะมาตู้ ขุดเขียดพี่น้องเนาะ นี่ก็ตั้งแข็งแห้งดุมัน ปลูกงัวก็หลายซ้ำระวังงัวโคมเด้อตู้เด้อ มันแตกตื่นมาเนี่ยงัวโคมเด้อเนี่ยงัวหลายจ้ะ งัวไผ่เนาะแซวๆอยู่ตรงไห้ตรงหน้า
ด้วยด้วยด้วย
งัวแซวๆอยู่ ชนโฮม โฮมไม่ได้ทิ้งแดดได้หนาวซ้ำลมซ้ำ
เออประเด็นแบบนั้น
บรรยากาศทงไห้ทงหน้าพี่น้องเลย
ที่ผ่านแล้ว
เย็นบ่อยๆลมบ่อยๆเย็นจนหนาวพู้นแหละ เนาะสว่าหนาว พิงแดดหาเขียดดิ เอาหาหาสัน คนดุคนมัน หาเขียด สวยกันหมุนอยู่ หักได้ป่ะนะ หาแค่ผ้าเขาน่ะ หาผ้านะไม่เตอะเบิ่งเฮียเด้อผ้าเฮียเด้อสองอันได้นางไอ้บอลกินนี่เห็นบ่ ได้อยู่กับบ่หลาย นะเพราะว่าหน่อไม้ยามแลก
อุ้ยเห็นเห็นเห็น
มีคนหาอยู่ เพิ่นก็หาหน่อไม้เพื่อเพิ่น เออหา หามาพ้อกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โต
โอ้ตัวขึ้นสูงแท้นั่น ขึ้นสูงแท้ตกแล้วฮะ ลงมาได้ไหม
ก็ยัง
ลมซ้ำ ขึ้นหาหน่อไม้พี่น้องไงเนาะขึ้นไปหาหน่อไม้ขึ้นหาเทิงผู้ อุ้ย ฝนตกเด้อ ลมซ้ำลงมาได้ไหม มีว่าหน่อไม้น่ะ บ่มี อ้าวคือบ่มีแท้ มาขึ้นหาอยู่เทิงช่องที่มีแท้ มันก็มาหาหน่อไม้คือกัน
ไปเอาบอกม่วงต่อก่อนนะ ปะ
ฮะ
เอาไป
มีบอกม่วงกะ
ไอ้เกม เอาซ้ำไอ้เกม
เอาใช้ผ้าได้บางผ้าเฮียได้
ผ้าน้ำ ไม่ผ้าล่ะ เจอผ้าล่ะ
ก่อนไม้ก็แห้งแห้งพี่น้องเนาะในดอกถ้วยนึงเอาก็ได้
แม่นี่
ฮะ
แม่แคน
ในดอกถ้วยนึงเอาก็ได้
อุ้ยมี
ไม้ก็
ของม่วง
มันบ่ได้ลาย
มีดอกบ่เป็นดอกบ่ของดอก
นี่แหละมีดอก
ม่วงใหญ่บ่
ม่วงใหญ่
แม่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 
เออ ว้าดอกม่วงก็เป็นดอกอยู่ได้นี่น่ะ เนาะ ดอกม่วงเป็นดอกอยู่ใต้งามแน่คนหาอยู่นะ ฮะจักได้เหยเนาะไปจัก อ่ะป้าป้าซะเฮาก็สิได้กลับแล้วซะเนาะได้ดอกถ้วยหนึงพี่น้องเอ้ยหน่อไม้เฮาก็ได้ เปิดมีอยู่ที่ ว่ามาพ่อกับอ่าคนหาคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิได้ขอจบคลิปได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย นะ อ่ะแต่เฮาก็สิได้ขอจบคลิปเลยซะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามาพ้อคนหาคือกัน อ่ะ
ไป นี่ก็จบคลิปแล้วเนาะพี่น้องขอสบายดีพี่น้องเนาะมื้อนี้กะเฮามาหาหน่อไม้เนาะ
หลายๆบ่คือได้หน่อย
ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่
แต่พอแกง
ได้พอแกงกะ
ไปเอาไปลูกไปไปถ่าไปไอ้เตอร์ก็ลืมเสียมอยู่เสียงผู้พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวป้าถ่าดอกเด้อ
ขอสวัสดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขทุกคนบ๊ายบาย
เอ้ยเนาะ
พบพ้อกันคลิปหน้า
พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วมาหาแกงหน่อไม้กินเที่ยงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย